ร้าน Nemo Shop รับกด Gamepass และบริการฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Grow Garden Anime Ranger X All Star Tower Defense X และบริการเกมอื่นอีกมากมาย บริการดีปลอดภัยใครที่สนใจพี่แคทจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Nemo Shop กันเยอะๆนะครับ เอ้ยสวัสดีครับน้องๆก็มาพบกับผมเลยนะครับ Catsgaming แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Anime Guardians กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ดูนะครับ ตอนนี้พี่แคทก็ได้ซงจินอูมาแล้วนะครับน้องๆก็เป็นร่างที่เขาเรียกว่าอะไรระดับ Guardian ใช่ไหมอ่าระดับ Guardian ก็เป็นร่างน่าจะร่างโหดที่สุดของซงแล้วนะครับ ถ้าน้องๆอยากรู้ว่าทำยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวพี่แคทจะสอนทำอีกทีหนึ่งเนาะโอเค แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงซงจินวูหรือว่าไม่ได้มารีวิวนะครับ วันนี้เรายังคงตามล่านะครับหวังลิงกันอีกเช่นเคยเนาะพี่แคทก็ได้ฟาร์มแต้ม summer มาแล้วนะครับสามล้านแต้มโดยประมาณ เดี๋ยวเราจะไปจัดกันต่อนะครับ หวังลิงต้องอยู่ใน ไอ ดี พี่แคทเท่านั้น โอเค ตอนนี้เราก็ต้อง boost โชคก่อนนะน้องๆ เราก็จะมี super luck นะครับ แล้วก็ lucky potion boost ไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะจัดกันเลยนะ ที่รอบละหนึ่งร้อยแล้วกัน สี่หมื่น หวังว่าจะมานะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวละครอย่างหวังลิงไปยังนิ่งอยู่ ไม่รู้ว่ามี cutscene หรือเปล่า โอเค เต็ม เดี๋ยวเราต้องไปเคลียร์ก่อน อ่า ไม่รู้ว่าจะมี cutscene หรือเปล่า ตอนนี้เราก็ได้มาเยอะแล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มตัวก่อน โอเค สัก ร้อยแปดสิบ แล้วก็ขายตัวที่ไม่จำเป็นออกไป ลินมิช ชานี่มีเยอะแล้ว อิจิโกะ ตัวนี้ อลิซาเบธ โอเค ขายไป ขายไป โอเค ขายไป ขาย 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 โอเค ได้มา ร้อยสามสิบห้า รีโล โอเค ไปกันต่อ Let's go นะครับ ไปเราจะไปกันยาวๆนะ ไม่น่าจะออกง่ายนะน้องๆนะ สีมันจะแปลกๆ ไม่รู้ว่าจะมี cutscene หรือเปล่านะ เราต้องรอดู ลูโดมา ไป ไม่รู้จะออกหรือเปล่านะครับ สามล้านแต้มในวันนี้ หวังว่าจะออกนะจะได้จบสิ้นสักทีนะ จะได้ฟาร์ม reroll ดีกว่า นี่เรา boost luck แล้วนะ น้องๆ ไม่รู้ว่าช่วยได้มากได้น้อยเพียงใดนะครับ ยาวไป ยังไม่ออก โอ้โห เกลือจัด ยังไม่เห็นสีเลยนะ น่าจะมี cutscene นะ เหมือนมิยาบิก็ดีเนาะ จริงๆควรจะทำ cutscene นะครับ คือตอนที่พี่แคทได้ซงจินอูมันก็ไม่มี cutscene นะ ก็เลยรู้สึกแปลกๆ จริงๆมันตัว secret หรือว่าตัว guardian อย่างนี้ควรที่จะมีนะ อืม หวังว่าจะมีให้เห็นนะ ยังไม่ออก ยังไม่ออก เอ่อ ตอนนี้หมดไปเท่าไหร่แล้วดูก่อน เฮ้ย ตอนนี้หมดไปประมาณห้าแสน ออกหรือยัง ยังไม่ออกนะครับ โอเค เราเพิ่มได้ป่ะเป็นสักสองร้อยได้ป่ะ ไม่ได้สูงสุดหนึ่งร้อยนะ โอ้โห นานอยู่นะเนี่ย ตอนนี้เพิ่งหมดไปประมาณห้าแสนนะครับน้องๆ ไม่รู้ว่าจะออกตอนไหน หรือว่าจะไม่ออกเลย มีอยู่สองกรณีเนาะ ไป อืม ยังนะครับ มันน่าจะมีการันตีให้นะพี่แคทว่า เสียดายมันไม่มีนะ โอเคเราไปกันยาวๆต่อนะครับน้องๆ อย่าบอกว่าจะไม่ออก โอ้โห ไปกันต่อ โอ้โห exclusive มาสามในลุง ในโลนี้คือแบบเยอะจัด แต่เราอยากได้สี่ guardian อยู่ไหนเอ่ย ก็ตั้งเป้าหมายไว้คือจะไม่หาตัวอื่นนะครับน้องๆจนกว่าเราจะได้ตัวละครอย่างหวังลิ่งเนาะซึ่งมันอยู่ในอีเวนต์ summer ไม่รู้ว่าเขาจะเอาออกไปตอนไหน เราต้องรีบฟาร์มนะครับ เราก็จะไปกันยาวๆ ไม่รู้ว่ากี่ร้อยโลแล้วเราจะทำรอบละสามล้านแล้วกันเนาะคลิปจะได้ไม่ยาวมากนะพี่แคทว่า ตอนนี้หมดไปเท่าไหร่เหลือล้านเก้าแล้วนะ โอ้ my god หมดไป ล้านแต้มแล้วนะครับยังไม่เห็นเลยนะครับพี่แวว เราจะสุ่มไปเรื่อยๆ ยังนิ่งอยู่ มันน่าจะมีการันตีแล้วสักสิบล้านก็ยังไม่เสียหายนะ แต่ขอที่มันคือการันตีว่าจะให้ไง <laughs> ดวงอย่างพี่แคทก็คือไม่รู้จะได้หรือเปล่านะอัปเดตนี้ ไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อ ลูโดนี่มาบ่อยนะเนี่ย ยังไม่เห็นเลยนะ มันอยู่ไหนกันหมดหวังลิงฮัลโหล เดี๋ยวจบโลนี้เราไปขายก่อน เดี๋ยวเราไปขายก่อน ว่าได้กี่รีโรแล้วโอ้โห ดูตัวละคร สามเยอะมากนะสามล้าน ค่อนข้างที่จะ ล่ำซำนะน้องๆดูดิ ได้เกือบ หกร้อยกว่ารีโลนะหกร้อยสามสิบรีโลนะครับ เหลืออยู่ร้านสี่ แล้วก็ยังไม่มา โอเคไปไปกันต่อ อ่า ร้านสี่สุดท้ายนะครับครึ่งทางแล้วน้องน้องๆจัดไป โอ้โหเงียบกิบเงียบกิบ อุ้ยไม่ใช่ละ จะไม่มาจริงดิ เหลือล้านสามโอเคเดี๋ยวเราลอง พักก่อน พัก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 เราไปหาตีบวก ของเล่นๆก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ไหวนะครับ เราจะไปตีบวก artifact หรือเปล่า ดีไหมหรือว่า reroll ดี reroll ตัวไหนพี่แคทยังไม่สุ่ม น่าจะสุ่มหมดแล้วนะ สำหรับตัวละครลับเนาะ โอเคสุ่มไปหมดแล้ว จริงๆอยากได้ตัวละครอย่าง น้อง ริโบรุอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำดีกว่า เราจะทำ artifact ก่อน โอเค เดี๋ยวเช็คดวงด้วยระบบ artifact กันก่อนแล้วกัน artifact ไหนยังไม่มี โอเคตัวนี้ โอเค ไป โอ้โห ได้เอ็นมะมา โอเค ไปกันต่อ ไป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  เชียร์ อบิทมา โอเค อีกหนึ่งอัน ลุงมาสามเราไปเปิดต่อนะครับ Demon Blade โอ้ยเอ็นมะมา โอเคไป นี่แหละ ถึงเวลาของเราแล้วน้องๆ ไปจัดการ หนึ่งล้านสามแสนแต้มสุดท้ายนะครับ เราจะรันกันยาวๆไป ไป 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 สิบนาทีแล้วนะครับ ตอนนี้คลิปก็คือรันยาวเลยนะน้องๆ ไม่ได้ตัดอะไรเลยนะครับ ไม่ได้ตัดอะไรเลยนะ ไม่ออกจริงดีน้องๆ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ห้า พูดผิด มันเกลือขนาดนี้หรอ เกม เดฟ โอ้โห ผมอุตส่าห์มาเล่นนะเนี่ย พอละ แชท คนดูครับ เขาใจร้ายกับผมเกินไปปะเนี่ย โอ้โห What Oh my god เกตกำลังจะเปิดได้อีกสามสิบวิ แต่เราจะไม่ไป แปดแสนสุดท้าย อีกประมาณยี่สิบโล เราก็จะกดยาวๆเลยนะครับ ไม้ออกยังไงก็ไม้ออก โอ้โห เอาเรื่อง สงสัยจะต้องยอมแพ้นะแบบนี้ หมายถึงยอมแพ้ในวันนี้และพรุ่งนี้เราก็ฟาร์มกันต่อเหมือนเดิมตามสเต็ป สิบสองนาทีนะครับน้องๆคลิปนี้สิบสองนาที uncut นะครับ โอ้โหปกติก็ uncut อยู่แล้วนี่หว่า cut บ้างแต่อันนี้ uncut เลยนะน้องๆ real ๆเลยนะสิบสองนาทีนะ เออ หวังลิงจ๋าน้องอยู่ไหน หวังลิงจ๋าน้องอยู่ไหนจ้าโอ้โหเคนชินเองมาทำไมเนี่ยสองตัว พี่ไม่ได้ต้องการเคนชินฮัลโหล หนูมาทำไมลูก เอากดผิด โอ้ my god ไม่ออกเลยนะครับ ใกล้หรือยังนี่ โอ้โห โอ้โหสีชมพูมาล้วนสีการเดียนไม่ออก ชมพูมาล้วนแต่การเดียนไม่ยอมออกแบบนี้ต้องทำยังไงดีครับเนี่ยน้องๆ ยัง น่าจะใกล้แล้วนะ เหลืออีกแสนแปดโอ้โหอีกประมาณห้าโล ไม่รู้ว่ามาหรือยังน่าจะยังไม่มานะครับดูจากสภาพแล้วนะ งอมขนาดนี้น่าจะยังไม่มาแน่นอน มันต้องสีม่วงๆเนี่ยเข้มๆนะ น้องๆ เหมือนว่าฟาร์มดีโลเล่นเลยไงไม่รู้ เอาตัวละคร exclusive ไปขาย แล้วเราก็น่าจะเกลือกันอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้ โอ้โหหมดแล้วนะครับเหลือ สองหมื่น เรามาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าไป ไม่ได้เลยนะครับน้องๆไม่ได้เลยนะโอเคเดี๋ยวเราลองแลกดูว่าเราจะได้ reroll เท่าไหร่รอบนี้เมื่อกี้เราได้หกร้อยกว่าใช่ไหมรอบนี้ก็น่าจะได้อีกประมาณหกร้อยนะ ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบ โอ้ จูด้าเยอะจัด ห้าร้อย ห้าร้อยสิบโอเคถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับน้องๆห้าร้อยสิบรีโล โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับน้องๆสำหรับ อีเวนต์นี้นะครับก็ ยังไม่ได้กันอีกเช่นเคยนะครับ Summer Event ก็ต้องคงตามหากันต่อนะครับสำหรับตัวละครอย่างหวังลิ่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่แคทขออนุญาตไปฟาร์มกันอีกนะครับสำหรับวันนี้น้องๆก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ Catsgaming ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย